สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอนในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 10 เดือนมีนาคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดภาพพาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากหลวงพี่ดีกว่าเดาค่ะสำหรับชุดนี้เป็นแนวทางตำลาววันที่ 12 มีนาคมเด้อพี่น้องค่ะมื้อนี้เขาเจ้าบ่ออกนะคะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เพิ่นบ่ประกาศผลเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อวันสตรีสากลนะคะของทางประเทศเพื่อนบ้านนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเพิ่นสิเลื่อนออกมื้อวันพุธที่ 12 นะคะพี่น้องเพราะฉะนั้นคลิปนี้เป็นมื้อวันที่ 12 นะคะพี่น้องคะแนวทางงวดที่ผ่านมาของหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะเล่าให้วิ่งรูดบนล่าง5นะคะพ่อแม่พี่น้องวิ่งรูดบนล่าง 5 นะคะ จับคู่เขามาเป็น52ตรงๆนะคะพ่อแม่พี่น้องถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่วิ่งรูด เขาทั้งบนทั้งล่างนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ พี่น้องคะเอาแนวทางนะคะ ช่วงบ่ายนี้แนวทางของหลวงพี่ดีกว่าเดาวันที่ 12 มีนาคมค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพรแอดมิน
ค่ะหลวงพี่ อันว่าแม่นหยังนี่ค่ะมื้อนี้หลวงพี่ FC เพิ่นคอมเมนต์มาเล็งทั้งคอมเมนต์ใน YouTube พร้อมแล้วก็ไลน์มาพร้อมจังซี่นะเพิ่นว่าโอ้ยที่ผู้อื่นเขาลงดีแท้ที่ของหลวงพี่ดีกว่าเดามื้อใดสิลงหายเพิ่นว่าค่ะ ก็เลยโทรมานี่ล่ะค่ะหลวงพี่
โอ้ โอ้ FC ทางใดน้อคือเป็นตาฮักเป็นตาแพงแท้
<laughs> บ่แม่นคอมเมนต์มามื้อนี้พร้อมเด้มื้อนี้ก็มีมาค่ะมื้อวานนี่ก็หลายค่ะคอมเมนต์หลวงพี่ดีกว่าเดาปานใดสิลงหายเพิ่นว่าค่ะ
เพิ่นก็มีความคิดฮอดแล้วก็ปรารถนาดีแล้วนะเนาะ
ค่ะ
อยากเป็นกระบอกเสียงแทนหลวงพี่ตี
ค่ะ
อนุโมทนาเด้อคุณโยมก็ได้คุยกันไว้ก่อนหน้านี้แอดมินเพิ่นว่าเพิ่นสิอัดคลิปไว้แต่ว่ากับคุยกันไปคุยกันมาคุยนอกรอบหลังไมค์เนาะ
ค่ะ
ปรึกษากันมันหลายมื้อสิบ่พากันลืมซะบ่ว่าซั่นดอก
ค่ะ
ก็เลยเป็นเหตุให้เมื่อวานก็เลยบ่ลงคลิปกัน
ค่ะ
ก็ได้ความเห็นพ้องกันนั่นละทั้งแอดมินทั้งหลวงพี่นี่ก็ดีโทร
ค่ะ
คุยพูดคุยกัน ต่อแต่ว่ามามื้อนี้ได้ยินว่า FC อยากพากันมีความอยากรู้ไว้ล่วงหน้าเพื่อว่าจะได้เตรียมการทันซื้อทันงานลางเที่ยฮอดวันพุธมาสิบ่ว่างสิลืมว่าซั่น
แม่นอยู่ค่ะ
เกี่ยวกับลาวพัฒนาวันที่12เพราะว่าวันจันทร์มันบ่ออกเด้
ค่ะ
มื้อได้ยินมาว่าวันแม่หญิงแห่งชาติว่าไปซั่นเด้
ค่ะ
<laughs>
<laughs>
เอาว่าซั่นก็เอาไว้เด้อ ลาวพัฒนาวันที่12ตรงกับวันพุธเนาะ
ค่ะ
วิ่งรูดเม็ดเดียว
ค่ะ
สูตรเดิม3คู่2ตัว ไม่วงกลมมัดรวม
ค่ะ
วิ่งรูดเม็ดเดียวเลข5
ค่ะ
หาอีกแล้วที่ว่าเนาะ
<laughs>
อันใดจังซี่เด้ก็ว่าไปจังซี่แล้ว
ค่ะ
บัดนี้ เลข มีเลข4ตัวมานำเสนอนำเด้อ
อ๋อค่ะหลวงพี่
<laughs> สำหรับผู้ที่สามารถ สั่งจองได้ว่า เลข4ตัวเนาะ
ค่ะ
ก็มี9 4
ค่ะ
0
ค่ะ
9 4 0 5
9405นะคะ
นี่เลข4ตัว
ค่ะ
บัดนี้เลข3ตัวเด้อ
ค่ะ
5 0
50ค่ะ
4 5 0 4อาจสิสลับกันแน่อย่างงเด้อ
504 ค่ะ
บัดนี้ก็ อีกหางหนึ่งเลข3ตัว
ค่ะ
5 4 8
548ค่ะ
2ตัวเด้อตัด2ตัวเด้อบัดนี้
ค่ะ
05
05ค่ะ
95
95ค่ะ
15
15ค่ะ
สามคู่แล้วแม่นบ่
3แล้วค่ะหลวงพี่
ก็สิขอ เพิ่มเติมอีกคู่หนึ่ง ขออนุญาตหลายสุดก็4คู่เท่าละ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เนาะ ตัวกันได้ไหม
ค่ะ
54นี่ล่ะ
54ค่ะ
นะสูงสุดแล้วนี่
ค่ะ
สูงสุดสำหรับการปรับเปลี่ยนสูตรใหม่ ว่าสิบ่วงก็คิดมักในใจคันวงไว้ก็สิวงผิดก็สิรู้สึกบ่ดีอีก
ค่ะ
เอาเป็นว่ากัน FC เชื่อมั่นในแนวทางของหลวงพี่ก็ลองจัดไปเบิ่งนี่ล่ะ2ตัว4คู่นึงดอกเน้นล่างเด้อ
เน้นล่างค่ะ
มันเป็นบนล่างนั่นล่ะแต่ว่าให้เน้นล่างส่วนมาก 70% เลขลาวพัฒนาหลวงพี่มักสิมาล่างนี่
ค่ะ
มักมาล่าง ล่ะ แล้วก็ไอ้3ตัวมาตัวนี้ยังเดินดีคือกัน3ตัวติดนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเด้อหลวงพี่ลืมบวกไว้ดูบวกตอนนี้ก็ได้6
ค่ะ
เดี๋ยวเด้อ
ค่ะ
ได้ 9
เลขได้9ค่ะ
ได้ 8
ค่ะ
ได้ 3
ได้9ได้8ได้3นะคะเลขติด
เลขติด3ตัวลาวพัฒนา
ค่ะ
เห็นบ่หั่นน่ะมีเก้าบ่หั่นน่ะ
ค่ะหลวงพี่
<laughs> ลานำไปพิจารณาลองเบิ่งหวังว่าคือสิบ่ลืมซั่วฮอด ใกล้ฮอดมื้อวันพุธมื้อนี้ของกับวันจันทร์เนาะ
ค่ะเอาอันคือว่าเลขติดมี9มี8มี3คือบ่เห็นมี3ในนี่ค่ะหลวงพี่คะ
อันหลวงพี่ว่าตามสูตรเลขติดเพิ่นบ่อยากฝืนเพิ่น
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
แต่ว่าการจับคู่น่ะมันมีสูตรจับคู่ของหลวงพี่ต่างหาก
ตั้งหากอ๋อค่ะค่ะ
มันก็ยังมีหาเก้าอยู่นั่นเด้
จ้าหลวงพี่
มันน่ะเป็นซั่นเอานำไปพิจารณาลองเบิ่งใน
ค่ะ
FC เด้อ
สูตรเก่าสูตรเดิมเนาะค่ะหลวงพี่เนาะ
แม่นสูตรเดิมที่หลวงพี่ใส่มางวดสองงวดที่ผ่านมานี่ล่ะ
อ๋อค่ะหลวงพี่
ครับ เอาขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ
ค่ะหลวงพี่ขอบคุณหลวงพี่หลายๆนะคะกราบนมัสการค่ะสาธุนะคะ
เจริญพร
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะพี่น้องคะแนวทางตำลาว วันที่ 12 มีนาคมนะคะพี่น้องคะหลวงพี่เราก็ให้วิ่งรูด5คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อวิ่งรูด5นะคะพี่น้องคะสุดนี้บนบวกล่างนะคะบนบวกล่างเน้นล่างค่ะพี่น้องคะบนบวกล่างเน้นล่างนะคะแนวทางมี50นะคะ50 95 15โตกัน54นะคะมื้อนี้พิเศษหลวงพี่เรามี4ตัวกับ3ตัวมาฝากนะคะพี่น้องคะ4ตัว9405ค่ะ3ตัว504แล้วก็548นะคะพี่น้องคะเลข3ตัวมา1ตัว983นะคะพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ บัดนี้นะคะสุดนี้เป็นแนวทางของหลวงพี่ วันที่7ที่ผ่านมานะคะหลวงพี่เราให้วิ่งรูดบนล่างหาผู้ใดวิ่งรูดหานี่ได้ทั้งบนทั้งล่างสำหรับวันที่7นะคะพี่น้องคะหลวงพี่เราจับคู่ให้ค่ะหา2ตรงๆค่ะพี่น้องคะกับมาล่างนะคะพี่น้องมาล่างค่ะ3ตัวหลวงพี่เราจับคู่ให้2 5 6นะคะกับเขานี่ค่ะ2 5 3ตัวมา1ตัวเข่า2เด้อพี่น้องเด้อเอาอันนี้คือวันที่7นะคะพี่น้องคะ มื้อนี้ให้พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอนะคะพี่น้องมื้อนี้เขาเจ้าบ่ออกเด้อพี่น้องเด้อ แอดลงไปแล้วพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมนะคะคลิปนี้เป็นของมือวันที่12เด้อพี่น้องคะวันที่12นะคะอย่าพากันลืมเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันแอดกะ บ่อยากลงเร็วเนาะ บางเทื่อย่านพ่อแม่พี่น้องลืมน่ะนะพี่น้องคะ แอดก็อยากลงใกล้ๆมื้อ แต่ว่านี่ FC เพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามา แอดก็เลยติดตามให้ แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องแคปไว้แล้ว ห้ามลืมเด็ดขาดนะคะ วันชุดนี้เป็นของวันที่ 12 นะคะ ตำลาวนะคะ พี่น้องคะ ห้ามลืมเด็ดขาดเด้อพี่น้องเด้อ ห้ามลืมนะคะ แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางจากหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะ อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆ แคปไว้แล้ว อย่าพากันลืมเด้อพี่น้องเด้อ อย่าพากันลืมนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ เอา บ่แม่นหยังดอก แอดก็ย้านพ่อแม่พี่น้องลืมน่ะนะพี่น้องคะ ที่จริงว่าสิบ่ลงมื้อนี้นี่ ว่าสิลงเป็นมื้ออื่น ย้านพ่อแม่พี่น้องพากันลืม บัดนี้ FC เพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาหลายเนาะ แอดก็เหลือตนเพิ่นน่ะนะ แอดก็ลงให้นะคะ ย้านลืมซั่นเด้พี่น้อง ย้านพ่อแม่พี่น้องพากันลืม เห็นพ่อแม่พี่น้องบางท่านบางคน โอ้ย แคปไว้แล้วลืม นี่ล่ะพี่น้อง แอดก็เลย <laughs> ว่าใจหนึ่งอาจสิบ่ลงบางอันเนาะ แต่ว่าก็เหลือตนพ่อแม่พี่น้องกันนะคะ ก็เลยว่าตัดสินใจลงซะ พ่อแม่พี่น้องแคปไว้แล้ว อย่าพากันลืมเด็ดขาดนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ เอา ก็มีประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับแนวทางนะคะ จากหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะ ตำลาวค่ะ พี่น้องคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้พร้อมค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากหลวงพี่ดีกว่าเดาค่ะ พี่น้องคะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ สำหรับแนวทางของหลวงพี่ดีกว่าเดาตำลาวค่ะ ก็มีเพียงส่ำนี้นะคะ พี่น้องคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ